อีหลามาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ กำลังสิขึ้นไปแต่งตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
หลังจาก แต่งตัวนะครับแล้ว
แม่มาถึงพร้อมกันเลย
<laughs> หลังจากแต่งตัวแล้วนะครับ แม่แม่ มารอ อีกชุดหนึ่งนะครับ รอขอถ่ายรูปกับอีหลานะครับ ก่อนที่จะไปไลฟ์สดเนาะ นะครับ เห็นทีม ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ เห็นทีมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ มาตั้ง กอง ถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์ไปนำไลฟ์สดไปนำ นะครับ อยู่ด้านหลังเวทีนะครับ มาแรกนี่นะครับ ก่อนที่จะทำการแสดงนะครับ ที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ เพชรเกษมหกห้านะของกินของ อยู่นะครับ มิตรปูหากูแพงพี่น้องนะครับ
เอาสักรูปสิรูปเก่ายังอยู่
เอาสักรูปอ๋อ
เมื่อกี้แม่น้ำยืนบอกเอาเอารูปใหม่ชุดใหม่
จ๋า <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่งวดที่แล้วไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม มีอาถรรพ์แน่เลย
ไม่ติดอยู่รูป
แม่หน่อยปวดฟัน แม่หน่อยไปหาหมอพอท่านออกมาจากคลินิก อยู่พอดีมีคลินิก
ฮะ
ทำฟันอยู่ใกล้ๆนะครับ แม่หน่อย เปื้อน <laughs> เกือบเปื้อน
เรื่องในนั้นเลยหนูเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ล้างแล้ว
อ้าวไปตุกไปไหนอีกแล้วล่ะผู้หญิงอ่ะ
ขึ้นรถแป๊บ
ขอชุดใหม่ ขอชุดใหม่
ไปไลฟ์สดไปไลฟ์สด
ก็สวย
ลงลงมาให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เพิ่นได้ ถ่ายรูปนำคราวหนึ่งนะครับ
ไม่น้องนี่วันนี้
โอ้ ขนุน ขนุนหรือจำปาดะครับนะจำปาดะใช่ไหม โอ้ หากินยากนะจำปาดะนี่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มา รอมาเป็นกำลังใจนะครับ
คนดักอยู่ตรงนู้นนะบานเลย
เป็นกำลังจะไลฟ์สดนะครับ ไปหลังเวทีแล้วพี่น้อง
ต้องไปหาพ่อโจพ่อโจให้สัมภาษณ์อยู่
เดี๋ยว กำลังไลฟ์สดอยู่สวัสดีครับ
จ้า
แม่แม่มาจากไหนครับแม่
แม่มาแม่อยู่แถวนี้เองมอเอเชียนี่เองแต่แม่เป็นคนลพบุรีจ้ะ
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ เป็นคนลพบุรีเป็นคนภาคกลางเนาะ
ค่ะ
ลพบุรีปีนี้ก็มีไปงานนี่
เมืองเมืองลิงเมืองลิงเมืองลิง
ลพบุรีปีนี้ก็มีไปเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่
นี่เหรอ ไปไปอำเภอไหน
เดือนไหนต้องดูบุ๊กครับ
จ้ะ
ลพบุรี เอ่อลพบุรีแล้วอะไรนครสวรรค์ก็มีปีนี้ภาคกลางจ้างสาวน้อยหลายงานอยู่
อ๋อ <laughs> ป้าก็อยู่ที่นี่ไม่ได้กลับบ้านเลย
อ๋อมาอยู่ที่นี่
จ้า
ครับ
ผมว่ารอบรอบนั้นรอบที่สองผม
นี่ก็รอบสองคราวที่แล้วก็
รอบที่
คราวที่ก่อน
มา
อ๋อ
ก่อนไปไปอีกวงอ่ะเขาก็มาเล่นนี่ผมก็ก็มา
ครับ อืม อืม
รอบนี้ก็จะกลับบ้านผมก็ต้องมาส่งอีก
ครับ ลพบุรีต้องลิเก
ใช่ใช่
ใช่ลิเก
ต้องลิเกใช่ไหมลพบุรี
ใช่ปกติเขาจะดูพุ่มพวงยอดรักสุนารีสายยันไวยพจน์
แล้ว อ้าวแล้วก็ อ่าลูก ลูกทุ่งแท้
ลูกทุ่งแท้แต่คราวนี้มันจะอุ๋งอิงงับกับอุ๋งอิงเลย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง หนักหนัก
ไม่อะไรไม่อะไรบ้าอะไรนักหนาเขาบอก
หนักกว่าอ่ารุ่นเก่าๆเยอะเลยใช่ไหมตอนนี้นะ <laughs> รุ่นพ่อไวพจน์
หนักกว่า
รุ่นพ่อศรเพชร
ไม่มีใครมาก็เออก็มาคนเดียว
ฮะ นี่รุ่นพ่อไวพจน์
ใช่
รุ่นพ่อศรเพชร
ใช่ยอดรักสายัน
อืม ยอดรักสายัณห์
ใช่
ที่พูดมานี่ไม่อยู่แล้วสักคน <laughs>
ใช่พุ่มพวง
เป็นเป็นเป็นแฟนอ่าพ่อไวพจน์พ่อศรเพชรแม่พุ่มพวงอ่ายอดรักสายัณห์นี่เมื่อก่อนนี่เป็นแฟนตัวยงเลยใช่ไหม
ใช่งานหน้าอำเภอปีใหม่ก็จะต้องไปกัน
อืม
พากันไปกันอยู่ต่างจังหวัด
แต่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้มาเจออุ๋งอิ๋งแล้ว
อ๋อตามไม่ไม่ห่างจอทีวีเลย
เป็น โอ้ต้องไปซื้อจอยใหญ่มาดูเลยใช่ไหม
สามจอห้าสิบนิ้ว
โอ้ยห้าสิบนิ้วถึงจะจุใจเนาะ
ใช่ดูทั้งโทรศัพท์ดู
ทำไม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 
ดูทั้งโทรศัพท์ดูทั้งในทีวี
ฮะแม่ทำไมทำไมต้องติดขนาดนี้
จ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เห็นแล้วอุ๋งอิงเขาน่ารักอ่ะ
อ๋อเขาน่ารัก
วันนั้นที่รับโล่อะก็ร้องไห้ตามอุ๋งอิงดูทีไรก็ร้องไห้ตามอุ๋งอิงสามรอบสี่รอบก็ร้องน้ำตาไหลก็ตาม
จ้ะ <laughs> วัน วันนั้นที่รับ ที่รับโล่ก็ร้องไห้ตามเนาะโอ้ย
ใช่ ร้องไห้ตามอุ๋งอิง
เคยเป็นแบบนี้ไหม
<laughs> ไม่เคยนะ
สมัยสมัยก่อน
ใช่ใช่สมัยก่อนดูพุ่มพวงดูอะไรนี้ก็ไม่เป็นนะ
อ่า ก็ก็ส่วนมากก็ไปดูหน้าเวทีเนาะ
ใช่
แล้วก็มัน <coughs> เมื่อก่อนก็ลิเกลูกแล้วก็
ลิเกก็วิชาน้อยลูกธนบุรีเสน่ห์ปัญญาศิลป์อะไร
วงลูกทุ่งอย่างเงี้ยเนาะเออ อืม แต่ แต่ลิเกนี่อาจจะมีแบบเวลาเขาเล่น
ดวงแก้วลูกท่าเรืออะไรจะติดกันสมัยก่อน
เวลาเขาเล่นโศกๆก็อาจจะมี
ใช่
น้ำตาย้อยตามบ้าง
ก็มีใช่ใช่ก็
แต่ว่ามาเจออุ๋งอิ๋งนี่
อุ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ฮัลโหล
<laughs> เออ <coughs> พูดอะไรคั่วพริกเนาะบัดนี้อืมคั่วพริกหลังเวทีอ๋อ
รอบนี้ผมรอบสอง
อ๋อโทรมาตามกัน
ผมรอบสอง
รอบสองใช่ไหมเมื่อก่อนดูดูอยู่ที่
ผมอยู่สายสาม
อ๋อสายสามมาดูสายห้าเหรอวันนั้น
ผมไปไม่ได้ไม่ไม่ค่อยสะดวก
เหรอไม่ไม่ที่ที่ดูน้องเนี่ย
อ๋อผมดูทาง YouTube
เพิ่งครั้งแรกที่ที่มาดูใช่ไหม
ครั้งครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองครั้งแรกอยู่ที่ไหน
ก็ที่นี่อ่ะ
เอาที่นี่ใช่ไหมอ๋ออ๋อฤดูกาลเก่า
วันที่วันที่จะไปปิด ฤดูกาล
อ่าฤดูกาลเก่าอันนี้เป็นฤดูกาลใหม่เนาะ
ครับ ครับ
ฤดูกาลใหม่
คือผมก็แบบอยู่ผมก็เป็นคนศรีสะเกษเหมือนกันผมห้วยทับทัน
อ้าวคนศรีสะเกษด้วยกัน
ผม
อำเภอหยัง
ห้วยทับทันครับ
ห้วยทับทันห้วยทับทันวันที่สิบสามสิบสองนี่วันที่สิบสองนี่ห้วยทับทันกลับไปนี่
อ่า คุณพรป่ะ
อ่ากลับไปวันสิบ สิบเอ็ดอยู่กันทรลักษ์
ครับ
สิบสองห้วยทับทันนี่
ไหน
อ๋อมาเฮ็ดงานอยู่นี่แล้วบ่
ของใคร โอ้ผมไม่ค่อยได้กลับบ้านผมบ่ค่อยได้
อ๋อไม่ค่อยได้กลับบ้านใช่ไหม
บ่บ่ค่อยได้กลับบ้าน
โอ้ไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะเอาเอาเอาเฮงเฮงหมันหมานรวยๆเด้อ
ครับ
เป็น เอฟ ซี อีหล่านะครับมา เบิ่งเดือนที่สองแล้วแต่ว่าอ้อมน้อยมันก็บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปก็บ่ไกลกันปานใดเด้อ้อมน้อยกันใด
บ่ไกลแต่มันมันบ่ค่อยสะดวกคือความหมายผมไปรถประจำทาง
อ๋อไม่ค่อยสะดวก อืมอืม
แล้วพอเลิกแหละหาแท็กซี่กลับก็บ่ยาก
อืมเลิกดึกแม่นตีหนึ่ง
โอ๊ยตาย้านแด้แถวนั้นแด้
มื้อนั้นก็ตีหนึ่ง ฝนตกนำมื้อนั้นอยู่อ้อมน้อยแต่คนหลายหลายม่วนนำมื้อนั้นนะครับ
ครับ <laughs> บ่หนี
อืม
เอฟ ซี ของอีหลานบ่หนีบ่บ่หนี
เอฟ ซี ลาบ่มีหนีเนาะ
ตอนนั้นก็มาเล่นนี่ก็ตก
ตก
ตกคือกัน
มื้อนี้บ่ตกดอกมื้อนี้
เออบ่บ่ตกดอก
เนาะปลอดโปร่งแฮงมื้อนี้
เมื่อสามวันก่อนโอ้ยตกแบบ
มามาตลาดห้า
ทั้งคืน
มาตลาดห้ามื้อนั้นตก
โอ้นั่นแหละมื้อ
เออมาสายห้า
นั่นๆๆมื้อนั่นแหละ
ตลาดเสรีตกมื้อนั้นครับ
<laughs>
มันหน้าฝนเนาะช่วงนั้นเนาะช่วงเข้าหน้าฝนตอนนั้นน่ะ
ครับ ก็ถาม
นี่ช่วงปลายหน้าฝนนี่มานี่เออช่วงท้ายฤดู
ครับ ถามไผก็คือกันหมด
เออ
ว่ามาเบิ่งสาวน้อยว่าหยังเพราะคนเดียวอุ๋งอิ๋งคนนั้น <laughs> ผมก็เบิ่ง
อืม โอ้ย
มือเพิ่นที่ไปนั่นแหละไปหาพ่อโจเพิ่นนั่นแหละแต่ปกติผมก็เบิ่ง
เออ เออ
บอสเพิ่นเล่นกับพ่อแหลมอยู่แล้ว
อ๋อปกติก็เป็น
แต่มื้อนั้น
เอฟซีอยู่แล้วไงนะ
จัก อยู่ๆ
เออ
ผมก็ นั่งหา ไล่เบิ่งอ้าว
แฮงมาเจอ
อีก มาเจอ
แฮงมาเจอคนบ้านเดียวกันเนาะบัดตอนนี้เนาะศรีสะเกษด้วยกันเนาะ
คน สาวน้อยจากศรีสะเกษว่านั่นว้าวเหรอขึ้นเป็นสิบสาวโอ
อืม เอาเอาม่วนๆนำกันเด้อม่วนๆนำกันไอ้ไส้
้ยเสีย ครับ ครับ
อ่า นะครับ มาเบิ่งสองเทื่อแล้วเทื่อที่แล้วกะ
มา มามื้อนี้บ่ได้ถ่ายรูปกับอีหล่าเลย
เอาไปไปตามไปตามไปตามไปเอาขอบคุณหลายๆไอ้
บ่เห็นปีหมอนอิงเด้ก็ว่า
เออนี่เด้พี่หวันอิงนี่
ครับครับ เก่งหลายหลายเก่งหลาย
เก่งหลายมัน
เก่งหลาย
เอาขอบคุณหลายๆคร
คัรับ
บขอบคุณมากครับ